สวัสดีเด้อค่ะเด้อ วันนี้มาทานอะไร ก็ กินข้าวแล้ว ผัดไวๆใส่เครื่องไวๆด้วย นี่ กุ้งไม่มีหางเหมือนเดิมร้านอาหารเจเมแหละ ก็อาจจะมีพวกโลกสวยว่าเอ้ยทำไมไม่เบื่อหรือยังไงหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ <laughs> คือว่าก็ทานร้านเจเมแหละเหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่างอะไรเหมือนเดิมอะไรก็เหมือนเดิมแล้วก็อย่ามาว่าเรื่องโลกสวยว่าไม่ใส่ชุดดำนะเพราะว่าชุดดำอ่ะ ใส่ไปแบบ เกือบหมดแล้วแล้วมันยังไม่ได้ซักเลยอ่ะแต่ก็ติดนี่โบดำเห็นไหม ไม่ใช่โบแดงนะไม่ใช่เห็นโบแดงแสดงในใจนะ ดำชุดดำค่ะไว้ทุกข์ค่ะยังไว้ทุกข์ให้ ในหลวงนะคะ ติดโบแล้วนะคะนี่ติดอยู่นะคะติด ก็แล้วก็ ปิดนิดนึงปิดนิดนึงปิดนิดนึง เดี๋ยวเขาจะหาว่าแบบอนาจารอะไรอย่างนี้ คือมันร้อนอากาศมันร้อนอากาศมันร้อนนะคะ อากาศมันร้อนอากาศมันร้อนโอ้ยเสื้อในก็สีดำ อากาศมันร้อนนะคะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากมายแต่ว่า ก็มากินข้าวให้ดูอ่ะกินทุกวัน ทำแบบนี้ทุกวัน มันก็น่าเบื่อมันก็ไม่รู้จะทำอะไรอะเนาะมันก็แบบ เดี๋ยวก็จะมีคนไม่ชอบไม่ชอบก็ไม่ต้องดู ชอบก็ดูไม่ชอบก็ไม่ต้องดูอ่ะกินหมู อ่ะ อร่อย ติ๊ไปไหมหา ป้าแม่กินหรอก จะกินเอง <laughs> มันคนบ้า มีเรื่องจะบอก มีเรื่องจะมาบอกว่า เนตตี้ไปหาหมอมา แล้วหมอบอกว่า เนตตี้ ฝั่งที่ฉันนะคะ เป็นโรค ไบโพล่า ไบโพล่าคือโรคอะไร ไปดูเองใครไม่รู้จัก แต่ที่รู้คือ เป็นไบโพล่าค่ะ ไม่ได้ตามกับกระแสด้วยแต่ว่า พรุ่งนี้หมอก็นัด แต่ว่าไม่เป็นบ้านะ เป็นไบโพล่าไม่ได้เป็นบ้า ให้เป็นไบโพล่า ไม่ได้เป็นบ้า โอเค แล้วทำไมจะถามว่าทำไมต้องมาบอกว่าเป็นไบโพล่า ไบโพล่าคือโรคอารมณ์สองขั้วไง อารมณ์สองขั้ว ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็ จะบอกว่า นี่ให้ดูชื่อ เห็นป่ะไม่รู้ ก็คือกินยาอยู่นะคะ V5 กินยา V5 นะคะ ยาคลายเครียดนะคะ จริงๆก็ไม่ได้เครียดนะไม่ได้บ้านะ แต่หมอบอกว่า คุณ เป็นบ้า แต่ว่ามันก็ ไม่ได้บ้า ฉันไม่ได้บ้านะ หมอก็เลยบอกว่าคนบ้าเนี่ย ก็มักจะบอกว่าตัวเองไม่ได้บ้า เสมอเสมอ ก็เลยบอกว่าอ้าวตกลงฉันเป็นบ้าเหรอ โอเค แล้วไม่คิดว่าฉันผีปอบเข้าเหรอ ไม่คิดว่าฉันโดนผีปอบสิงหรืออะไรอย่างงี้ หรือว่าไง บอกคุณหมอคะคุณหมอไม่คิดว่าผีปอบจะเข้าสิงหนูหรอหรืออะไรอย่างงี้ บอกว่าไม่ใช่คุณหมอบอกว่าหมอไม่ได้เรียนมา บอกว่า เป็น ไบโพล่า ก็วันนี้ก็เลยงงเหมือนกันว่า หมอให้ยา คลายเครียดมาทาน นะคะเพราะว่า เป็นชื่อนะคะเป็นคำเอื้อยแล้วก็ยอมรับเนาะเป็นกระเทยเนาะก็เป็นนายคำเอื้อย นะคะเป็นชื่อเป็นนามสกุลเป็นนายคำเอื้อยอมตะโชติช่วง แต่ตอนแรกจะเปลี่ยนเป็นโชติช่วงชัชวาลแหละแต่ว่ามัน ก็ไม่ได้อะแล้วก็มี วิตามินบีรวมนะคะ มากินด้วยแล้วก็มียาเยอะแยะมากมาย ยาเป็นหีบๆเลยอะ ยาแบบ ยาเยอะมาก แล้วก็มีนี่เห็นไหมเดี๋ยวบอกว่าไม่จริง <laughs> ฉันเป็นโรคจิตอะ จิตเวช บอกว่าไม่ได้เป็นนะฉันไม่ได้เป็นโรคจิตฉันไม่ได้เป็นบ้านะ เป็นบ้าที่ไหน ไปดีกว่า กินก่อนกินต่อทำงานได้ ทำงานได้ทำผมได้